สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำการตั้งค่าสำหรับคนที่อัปเกรด Windows สิบเอ็ด มาใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนภาษาการเพิ่มภาษานะครับ หรือหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนรูปแบบวันที่และเวลาของเรานะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมครับโดยการตั้งค่าที่ผมจะพาทุกท่านไปนะครับ ก็คือการตั้งค่าหลังจากที่เราเพิ่งอัปเกรด Windows สิบเอ็ด มาใหม่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับ ผมมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ กดเปลี่ยนภาษายังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีแค่ภาษาเดียวนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเพิ่มภาษาไทยเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่ Windows ครับ แล้วก็ Setting ครับผม กดไปที่ Time and Language ครับ แล้วก็กดที่ Language and Region ครับผมปึ๊บ พอมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า Add a language อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีแค่ภาษาอังกฤษตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกอีกภาษาเข้าไปนะครับ ก็คือภาษาไทยนะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ไปเลยครับว่าไทยนะครับ ให้เลือกไทยตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไทยล้านนาไม่ใช่ไทยลือนะครับ เป็นไทยตัวนี้นะครับ กด next ครับ แล้วก็กด install ไปได้เลยครับผมปึ๊บ หลังจากที่เรา install เสร็จนะครับ เราก็จะมีภาษาไทยเข้ามาให้เราพิมพ์แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันกำลัง install อยู่ก็คือเป็น text to speak นะครับ speak record hard writing อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมจะลองมาพิมพ์ดูนะครับว่าผมสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หรือยัง ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าปุ่มเปลี่ยนภาษาตัวหนอนที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันยังกดแล้วมันยังไม่เปลี่ยนภาษาให้เรานะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ตั้งปุ่มนี้ให้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาครับ กดไปที่เมนูภาษาตัวนี้ของเราครับ แล้วก็ more keyboard setting นะครับ ให้เพื่อนกดไปที่ typing ตัวนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็กดไปที่ advanced keyboard setting นะครับ แล้วก็มา language bar option นะครับ แล้วก็มาที่ advanced key setting นะครับ ตรง between input language นะครับ ให้กดก็ไปที่ change key sequence นะครับ ให้เลือกไปที่ตัวสุดท้ายนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็กดโอเคครับ apply ครับ ปิดออกไปเลยครับ แค่นี้ตรงปุ่มตัวหนอนเราก็จะสามารถเปลี่ยนภาษาได้แล้วนะครับผม อ่ะ ตรงภาษาจบไปนะครับ ทีนี้เรามาดูที่การตั้งค่าเวลาบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Windows Setting ครับ เข้าไปที่ Time and Language ครับ แล้วก็กด Date and Time ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเวลาของเพื่อนไม่ตรงนะครับ ก็สามารถกดตรง Set Time Automatic ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ เวลาก็จะรีเซ็ตเป็นให้เรานะครับ เป็นเวลาปัจจุบันให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราอย่าลืมมาเปลี่ยนเราอย่าลืมมาเปลี่ยน Time Zone ตรงนี้ด้วยครับ กดตรงนี้นะครับ ของเราเป็น Time Zone ยู ที ซี บวก ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ Bangkok Hanoi Jakarta นะครับ Control Panel ของเรายังไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่มีไอคอน Desktop นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพิ่มไอคอน Desktop ก่อนนะครับ ไปที่ Windows ครับ Setting ครับ แล้วก็มาที่หน้า Personalization นะครับ ไปที่ Theme ครับ กดไปที่ Desktop Icon Setting นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับ เราเลือกว่าเราจะเอาไอคอนไหนมาที่ Desktop เราบ้างนะครับ ผมจะเลือก Computer Recycle นะครับ Recycle Bin นะครับ Control Panel ประมาณนี้นะครับ แล้วกด Apply แล้วโอเคครับ ไปหน้า Windows นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่าสำหรับการตั้งค่าเริ่มต้นของ Windows สิบเอ็ด นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ